สวัสดีครับ วันนี้นะครับ adpok ก็จะพาเพื่อนมาจัดสเปคคอมที่ใช้ CPU Intel Gen 10 ในงบไม่เกิน 20,000 บาทนะครับบอกเลยว่าเล่นได้แทบทุกเกม ปรับต่ำปรับกลางปรับสูงได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัว CPU เนี่ยก็รองรับการเล่นเกมในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอีกด้วยนะผมเป็น CPU i3 ที่มี 4 core 8 thread แล้วนะครับก็เห็นเขาแซวกันในกลุ่มนะครับผมแรงพอๆกันกับตัว Intel i7 Gen 7 เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับเรามาเริ่มกับตัว CPU ตัวนี้กันเลยนะผมจะเป็น Intel Core i3 ที่มี 4 Core 8 Thread นะครับผมรองรับการเล่นเกมในปัจจุบันแล้วก็รองรับการเล่นเกมในอนาคตด้วยนะครับกับตัว Intel Core i3 ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 4,690 บาทเนาะแล้วก็รองรับการตัดต่อรองรับการสตรีมเกมอีกด้วยนะครับผมเพราะว่า i3 10100 เนี่ยจะมีชิปกราฟิกในตัวนะครับผมสามารถใช้กราฟิกในตัวเนี่ย encode ในการตัดต่อ encode ในการ live stream ทำได้อย่างลื่นๆเลยนะผมในส่วนของราคาก็อยู่ที่ 4,690 บาทนั่นเองนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนบอร์ดกันบ้างดีกว่านะครับเมนบอร์ดราคาประหยัดก็อยู่ที่ 2,490 บาทนะครับตัวนี้จะเป็น B460M Gaming SD นะผมใส่แรมได้ 2 ช่อง ใส่การ์ดจอได้แล้วก็รองรับ M.2 ได้ด้วย ผมสามารถใส่ได้ถึง Intel Core i7 กันเลยนะครับโอเคครับต่อมาแรมนะครับเป็นในส่วนของร้าน Advice ผมราคาอยู่ที่ 2,890 บาทนะครับจะเป็นแรม 16 กิกบัส 2666 นะครับสามารถทำงานได้หลายอย่างพร้อมกันได้เปิดหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะผมว่าแรม 16 กิกเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวๆนะผมรองรับการเปิดหลายๆโปรแกรมในอนาคตได้อย่างสบายๆเลยเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้แรม 16 กิกอยู่ก็ถือว่าเพียงพอนะผมไม่ได้แบบจุกๆอะไรเลยใช้งานจริงๆก็ประมาณ 10 11 12 กิกเท่านั้นเองก็ถือว่าเหลือเฟือต่อการใช้งานในอนาคตได้ยาวๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้โปรแกรม After Effects อะไรเงี้ยผมแรม 16 กิกก็อาจจะไม่พอแต่ก็สามารถรองรับการทำงานได้อย่างลื่นๆได้อยู่นะครับต่อมาในส่วนของ SSD นะผมบวกไป 2,080 บาท ตอนนี้งบเราอยู่ที่ 12,150 บาทแล้วนะผมก็จะเป็น SSD ความจุอยู่ที่ 480 กิกนะผมช่วยให้คอมทำงานไวเข้าเกมไวเข้าโปรแกรมไวลด lag แล้วก็กระตุกขณะเล่นเกมนะครับลงได้หลายเกมนะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปลงเกม Battlefield V เกม Call of Duty Warzone เนี่ยบอกเลยว่าใกล้เต็มแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีงบเพิ่มอีกสัก 1,000 เนี่ยก็ใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนเล่นเกมที่แบบกินเนื้อที่ในการเก็บข้อมูลหนักๆเนี่ย 480 กิกเนี่ยอาจจะน้อยไปแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมเบาๆอย่างเช่นเกม Garena เกม LOL นะผมเกม PUBG อะไรเงี้ยก็ลงได้หลายเกมเลยนะครับต่อมาในส่วนของ Power Supply นะผมใช้เป็นตัว Corsair Series CV ตัวนี้นะผมเพียงพอต่อการจ่ายไฟให้เครื่องที่ผมจะจัดสเปคคอมให้เพื่อนนะผมและยังช่วยประหยัดไฟอีกด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น 80 พัทแบบแถบน้ำตาลนะผมรองรับการอัปเกรดสเปคคอมแนะนำใส่ได้ถึงประมาณ Intel Core i7 นะผมหรือว่าจะใส่ Intel Core i9 ก็ได้เช่นกันนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ Intel Core i9 แล้วเนี่ยเพื่อนก็ต้องดูในส่วนของการ์ดจอของเพื่อนด้วยนะผมว่าใช้การ์ดจอตัวไหนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการ์ดจอกินไฟหนักบางทีตัวนี้มันอาจจะโหลดหนักไปหน่อยมันจะร้อนไปนะผมเพื่อนๆก็ต้องดูในส่วนของ คอมพิวเตอร์เพื่อนๆด้วยนะผมว่ามีฮาร์ดแวร์อะไรลงไปบ้างนะครับเนาะแต่ถ้าแบบใช้ i7 กับ RX 6070 Super เนี่ยตัวนี้ก็ยังเพียงพออยู่นะครับยังไม่ได้แบบรวมชุดน้ำอะไรต่างๆนะครับอันนี้ต้องดูดีๆด้วยนะผมถ้ายังคำนวณไม่ได้เนี่ยก็ทักมาปรึกษา adpok ได้ผมถ้าว่างจะตอบให้นะครับ ต่อมาผมขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือในส่วนของตัว การ์ดจอนั่นเองนะผมตัวนี้แบบเป็นตัวฮิตๆเลยนะครับผม RX 570 4 GB นะครับเล่นได้แทบทุกเกมนะครับผมปรับกลางปรับสูงได้ผมแถมราคาประหยัดด้วยสามารถต่อได้สูงสุดถึง 5 จอกันเลยทีเดียวถือว่าเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะตอนนี้เท่าไหร่แล้วปุ๊บนี่ประมาณ 17,500 นะครับ ต่อมาในส่วนของเคสนะผมก็จะเป็นของคูบิกราคาประมาณ 540 บาทนะครับรองรับการใส่สเปคคอมที่จัดให้ได้อย่างสบายๆเลยแนะนำถ้าอยากระบายความร้อนดีๆเนี่ยเปิดฝาข้างเคสไว้นะครับผมแล้วก็เคสตัวนี้ 540 บาทเนี่ยมันยังไม่รองรับการอัปเกรดในอนาคตนะผมเช่นการใส่ชุดน้ำ2ตอนอะไร3ตอนอย่างเงี้ยมันใส่ไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวซิงค์ระบายความร้อน CPU เนี่ยถ้าเป็นตัวสูงๆเนี่ยเคสตัวนี้อาจจะใส่ไม่ได้นะผมต้องเปิดฝาเคสถ้าเปิดฝาเคสเนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับบวก540ไป ก็จะตกอยู่ประมาณ 18,000 ถึง 19,000 นั่นเองนะผมถือว่าเป็นสเปคค่อนข้างคุ้มเลยเดี๋ยวยังไง adpok จะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับประมาณ 18,000 19,000 ได้สเปคเล่นได้ทุกเกมนะผมรองรับการอัปเกรดในอนาคตรองรับการตัดต่อรองรับการ live stream ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับโอเคก็เราวางแผนไว้หมดแล้วเราก็เตรียมเงินไว้ด้วยนะครับโอเคก็จบไปกับสเปคนี้นะผมงบไม่เกิน 20,000 เล่นได้ทุกเกมนะผมเนาะกับตัว Intel Core i3 ใน 16 GB มี SSD ด้วยนะครับมีการ์ดจอ i570 ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างคุ้มเลยส่วนถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งประกอบคอมกับสเปคนี้กับ adpok ได้เลยนะครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปวันนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจาก adpok ด้วยนะครับโอเคครับ adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย